ตอนที่แปดสิบสาม หยกโบราณ จู่ๆเสียงของระบบก็ดังขึ้นกู้ซีเฉียวมองชายชราผมขาวใบหน้าอ่อนเยาว์ผู้นี้ แล้วยกมือลูบคางและตกลงเพิ่มเขาในรายชื่อเพื่อน เธอคิดว่าชายชราคนนี้น่าสนใจ ทั้งสองคนคุยกันอีกสองสามคำแรกพบก็รู้สึกสนิทเหมือนรู้จักกันมานาน ทั้งเหวินปัวยิ่งรู้สึกเอ็นดูสาวน้อยคนนี้มากกว่าหลานสุดแสบของตัวเองเสียอีก หนูน่าจะอายุไล่เลี่ยกับหลานของฉันงั้นเรียกฉันว่าคุณปู่ถังก็ได้จะได้เท่าเทียมกัน คุณปู่ถัง กู้ซีเฉียวเรียกตามทันที ถังเหวินปัวได้ยินก็มีความสุขมากถามเธอว่า หนูมาที่นี่มองหาอะไรอยู่เหรอ กู้ซีเฉียวมองไปรอบๆภายในร้านพอจะประเมินได้ว่าที่นี่ไม่มีของที่เธออยากได้อยู่ ครุ่นคิดสักครู่ก็เอ่ยออกไปตามตรง หนูมาตามหาหยกโบราณน่าค่ะแต่ดูเหมือนจะหายาก ร้านใหญ่ขนาดนี้ยังไม่มีหยกโบราณสักชิ้นร้านอื่นก็คงยากเช่นกัน หยกโบราณ ถังเหวินปัวมองกู้ซีเฉียวด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย หายากจริงๆนั่นแหละแต่ถนนเส้นนี้ก็ไม่ใช่สั้นๆถ้าลองหาดูดีๆก็น่าจะเจอ คนแก่อย่างฉันวันนี้ไม่มีธุระปะปังอะไรอีกเดี๋ยวฉันจะหาเป็นเพื่อนหนูก็แล้วกัน ทั้งสองคนเดินไปด้วยกันแวะดูแผงขายใหญ่เล็กบนถนนขายวัตถุโบราณสายนี้จนทั่ว แต่ก็ยังหาไม่เจอกู้ซีเฉียวหาเจอเพียงหยกที่เพิ่งเจียใหม่ได้สองชิ้น น่าแปลกจริงหยกโบราณสักชิ้นก็หาไม่เจอ ถังเหวินปัวมองท้องฟ้าและมองไปที่กู้ซีเฉียวด้วยความลังเล เอาอย่างนี้ไหมวันนี้พวกเรากลับกันก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาไล่หาอย่างละเอียด ร้านพวกนั้นพรุ่งนี้น่าจะมีของเข้ามาเติม คุณปู่ถังวันนี้ลำบากคุณปู่แล้วจริงๆคุณปู่กลับก่อนเถอะนะคะเดี๋ยวหนูขอดูต่ออีกนิด กู้ซีเฉียวยกมือขึ้นปิดตาสักพักแล้ววางมือลงเธอมีความรู้สึกแรงกล้าบางอย่างว่าที่นี่มีหยกโบราณแต่แค่ตอนนี้ยังหาไม่เจอก็เท่านั้น ในตอนที่เธอยกมือขึ้นกำไลหยกตรงข้อมือเธอโผล่ออกมา ถังเหวินปัวตกตะลึงไปในทันทีเขาเหม่อลอยจ้องมองกำไลนั่นอยู่พักใหญ่ คุณปู่ถัง กู้ซีเฉียวเลิกคิ้ว ไม่มีอะไร ถังเหวินปัวเก็บสีหน้าของตน งั้นปู่กลับก่อนนะ กู้ซีเฉียวยืนอยู่ที่เดิมมองถังเหวินปัวเดินจากไป เธอยกมือขึ้นมาเหมือนคิดอะไรอยู่พลันสมองก็ผุดความคิดมากมายแต่สุดท้ายก็ค่อยๆหยุดคิดไปทีละเรื่อง สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือการตามหาหยกโบราณที่สร้างความลำบากให้เธอให้เจอ ระบบหยกโบราณชิ้นนั้นซ่อนไว้ดีเกินไปแล้วเธอมีไอเดียอะไรบ้างไหม กู้ซีเฉียวนวดคลึงศีรษะที่กำลังปวดตุบแม้ว่าตอนนี้เธอจะฝึกวิทยายุทธถึงขั้นเกลากระดูกแล้ว แถมพลังจิตของเธอก็ก้าวหน้าจากเมื่อก่อนมาก จนพื้นที่ถนนขายวัตถุโบราณเส้นนี้อยู่ภายใต้พลังควบคุมของเธอ แต่แม้จะเป็นเช่นนั้นแม้เธอจะพยายามเพ่งพลังจิตแล้ว ก็ยังไม่สามารถหาตำแหน่งที่ซ่อนของหยกโบราณเจอ ในตอนนี้พลังจิตของเธอใกล้จะหมดแล้วไม่สามารถเรียกพลังกลับมาใช้ในเวลาอันสั้นได้ โปรดรอสักครู่การเรียกระบบเพื่อค้นหาหยกโบราณต้องใช้ห้าสิบคะแนน ระบบรีบค้นหาวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว แพงขนาดนี้เลยเหรอ กู้ซีเฉียวตกใจเธอเข้าใจมาตลอดว่าระบบสามารถสแกนหาอะไรตอนไหนก็ได้ เหมือนกับสแกนร่างกายผู้ป่วยเช่นนั้น ระบบให้ข้อมูลเสริมกับเธอในพื้นที่เสมือนจริง เฉียวเหมยเหรินหยกโบราณที่เธอตามหาอยู่มันเกินขอบเขตการค้นหาหยกบนโลกไปแล้ว พลังของหยกแก่งกล้าจนถึงระดับหนึ่งที่สามารถเรียนรู้การปลอมตัว การจะให้ระบบค้นหาย่อมจำเป็นต้องใช้พลังความสามารถ ยิ่งใช้พลังความสามารถมากก็ย่อมต้องใช้คะแนนมากเป็นธรรมดา จะหักคะแนนก็หักเลย กู้ซีเฉียวกัดฟันพูด หามาให้เจอนะ ติ้งหักคะแนนห้าสิบคะแนนสำเร็จพบเป้าหมายแล้ว แผงจอโปร่งใสปรากฏขึ้นพร้อมกับลูกศร กู้ซีเฉียวเดินตามลูกศรไปไม่นานก็พบกับแผงขายของเล็กๆแผงหนึ่งที่มีสินค้าเบ็ดเตล็ดมากมายวางกองอยู่ ตำแหน่งที่เห็นชัดที่สุดในแผงขายของมีชามใบเล็กวางอยู่ใบหนึ่ง และหยกโบราณที่ตามหาก็คือเจ้าหินสีดำที่เจ้าของร้านเอามารองก้นชามนั่นเอง สุดท้ายกู้ซีเฉียวใช้เงินไปสองหมื่นเพื่อซื้อชามใบนั้นมาเธอเขย่าหินสีดำเข้มนั้นไปมา ดวงตาสีดำสุกใสหันมองเจ้าของร้าน น้ำหนักของหินนี่ใช้ได้เลยขอฉันเอากลับไปรองชามนะคะ เจ้าของร้านเห็นว่าเด็กน้อยเพิ่งโดนเขาหลอกซื้อของแพงชิ้นใหญ่ไปก็รีบห่อชามใบนั้นแล้วยื่นให้เธอ จากนั้นเริ่มนับเงินและพูดโดยไม่เงยหน้ามองเธอว่า เอาไปได้เลย เฉียวเหมยเหรินนี่นับว่าเธอได้ของล้ำค่าราคาถูกแล้วใช่ไหม ระบบตาเป็นประกายอยู่ในพื้นที่เสมือนจริง ไม่ต้องพูดถึงหยกโบราณในมือเธอแล้วชามใบนั้นก็มีที่มาที่ไปใช่ไหม ใช่ชามใบนี้เป็นชามเคลือบกวนสมัยราชวงศ์ชิง แม้จะมีอายุไม่นานแต่ใต้ชามนี้มีสลักตราประทับบางอย่างที่ถูกคนลบออกไป ดังนั้นเจ้าของร้านถึงไม่ได้ใส่ใจดูตอนที่เขารับมาคงซื้อมาในราคาไม่กี่สิบหยวน ฉันจ่ายไปสองหมื่นก็ถือว่าเขาได้กำไรไปในใจเขาคงจะหัวเราะเยาะว่าฉันโง่ที่ซื้อชามใบนี้มา กู้ซีเฉียวโบกรถเรียกกลับวิลล่าตัวเอง เธอเตรียมจะขายต่อไหมฉันว่าเครื่องเคลือบลายครามนี้ราคาตลาดน่าจะล้านต้นๆไม่ขายฉันจะเอากลับไปเป็นชามข้าวของเจ้าฮาฮา กู้ซีเฉียวโยนชามเก็บลงไปในกระเป๋าจากนั้นหยิบเอาหยกโบราณชิ้นนั้นมาพิเคราะห์ดูอย่างละเอียด ระบบ น้องหมาบ้านเธอทำจากทองคำหรือไงนะ เธอซื้อหยกชิ้นนี้เพราะตำราโบราณขาดขาดเล่มนั้นมีบันทึกไว้เกี่ยวกับคาถาหยกโบราณ คาถานี้สามารถบรรจุเข้าไปในชิ้นหยกได้ ถังเยี่ยนหลิงให้ของขวัญที่มีค่ามากแก่เธอ เธอคิดไม่ออกว่าจะให้ของขวัญตอบแทนยังไงดี จนกระทั่งระบบได้เอ่ยถึงคาถาหยกโบราณที่ใช้พลังของหยกในการบำรุงร่างกาย ทำให้ผิวพรรณสวยงามและที่สำคัญที่สุดคือช่วยคุ้มครองชีวิต แม้ว่าอาจจะไม่ได้ใช้แต่นี่ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เธอสามารถหาให้ได้ ส่วนของขวัญให้คนอื่นๆก็ดูไม่ใช่เรื่องยากอะไรจะมีก็แต่ของขวัญให้เจียงซูเสวียนนี่แหละที่จัดการยาก เขาเป็นคนที่มีวิทยายุทธโบราณสูงส่งมากการเพิ่มยันคาถาธรรมดาทั่วไปไม่มีประโยชน์สำหรับเขา แต่หากเป็นยันคาถาขั้นสูงขึ้นเท่าไหร่ตัวสิ่งที่จะเอาไปปิดผนึกก็ต้องเป็นวัตถุขั้นสูงตามไปด้วย ดังนั้นกู้ซีเฉียวจึงต้องใช้พยายามตามหาเจ้าหยกโบราณชิ้นนี้ ด้านนอกของหยกโบราณชิ้นนี้มีคราบเคลือบอยู่หนึ่งชั้น กู้ซีเฉียวไม่อยากส่งไปให้ร้านขัดเคลือบมือทำเลยยอมใช้คะแนนห้าคะแนนซื้อน้ำยาพิเศษจากระบบ หยกโบราณที่ผ่านน้ำยาทำความสะอาดแล้วก็ค่อยๆเผยให้เห็นรูปลักษณ์ดั้งเดิม รอยเจาะบนชิ้นหยกเป็นลักษณะรูปแตร หยกนี้เป็นหยกทรงกลมสีเหลืองดั่งข้าวฟ่างนึ่ง ขาวมันดั่งไขมันสัตว์พื้นผิวเรียบลื่นมันวาวด้านบนสลักเป็นรูปมังกรเหินราวกับมีชีวิต ตัวมังกรเป็นการสลักลวดลายมังกรคู่หากมองจากระยะไกลจะสัมผัสได้ถึงความเข้มขลังที่สะท้อนออกมา ระบบซื้อยันสวรรค์ กู้ซีเฉียวกำหยกโบราณไว้ในมือเธอมองดูมันอย่างละเอียดแล้วเอ่ยปากออกมา เมื่อหยกโบราณอยู่ในมือเธอก็สัมผัสได้ถึงพลังอันอ่อนโยนบางอย่างที่ซึมเข้าสู่ร่างกายผ่านฝ่ามือ ติ้งหักคะแนน หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนซื้อยันสำเร็จ ชั่วขณะนั้นคาถายันเป็นพรวนก็ถูกดึงเข้ามาในสมองของเธอ กู้ซีเฉียวหลับตาแล้วเข้าไปสู่พื้นที่เสมือนจริงและฝึกวาดยันบทนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนกระทั่งรู้สึกใช้ได้แล้วจึงลืมตาขึ้น หยกโบราณที่อยู่ตรงหน้าค่อยๆลอยขึ้นสู่อากาศ กู้ซีเฉียวยกมือขึ้นมาทำท่ากดนิ้วโลกความจริงกับโลกเสมือนนั้นต่างกัน ในพื้นที่เสมือนจริงเธอสามารถเมินเฉยต่อกฎเกณฑ์ แต่ในโลกความเป็นจริงด้วยกระบวนท่าของเธอทำให้ได้รับแรงปะทะอย่างแรงกล้า พลังจิตวิญญาณถูกส่งเข้าไปในหยกโบราณนั้นไม่หยุด กระบวนท่าของกู้ซีเฉียวเร็วขึ้นเรื่อยๆใบหน้าขาวของเธอปรากฏหยดเหงื่อผุดออกมา หยกโบราณหมุนวนอย่างรวดเร็วตามการเคลื่อนไหวสุดท้ายของเธอ สุดท้ายก็หยุดหมุนขณะนี้การถ่ายพลังสำเร็จแล้ว ขณะเดียวกันเจียงซูเสวียนที่อยู่ที่ชานเมืองพลันก็รู้สึกถึงพลังบางอย่างกระทบใจเขา มองท้องฟ้าที่ปรากฏพลังออร่าบางอย่างพวยพุ่งพุ่งขึ้นเป็นกระแสน้ำวน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ และเป็นเพราะมัวแต่คิดถึงเรื่องนี้เขาจึงไม่ทันยั้งมือตอนปะทะกับนักพรตเต๋า จนทำให้ฝ่ายตรงข้ามถึงกับกระอักเลือดสีดำออกมา เจียงซูเสวียนเห็นดังนั้นใบหน้าที่เคร่งขรึมยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เขามองร่างนักพรตเต๋าที่มีไอสีดำลอยพันเกี่ยวร่างอยู่พักใหญ่ถึงจะโบกมือ ศพของนักพรตคนนั้นหายวับไปเหลือเพียงเถ้าถ่านที่เหลือไว้เป็นรูปร่างมนุษย์เมื่อโดนลมพัดก็สลายไป เขายืนหันหน้าไปทางสายลมมองเห็นกระแสไอวนขนาดมหึมาในดวงตาสีดำลึกของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน ปรากฏการณ์ใหญ่ขนาดนี้คุณปู่ไม่มีทางทำได้ไม่รู้ว่าเป็นผู้เร้นกายคนไหนกันแน่ จนกระทั่งกระแสไอวนหายไปเขาถึงละสายตาลงจดจำเรื่องนี้ไว้จากนั้นเมื่อตั้งจิตได้เขาก็หายวับไปจากตรงนั้น ตอนที่แปดสิบสี่ โรงพยาบาลประจำเมือง กู้ซีเฉียวค่อยๆหยิบหยกโบราณชิ้นนั้นมาถือไว้พลังจิตวิญญาณรอบกายค่อยๆกลายเป็นไอ หลังจากทำการปิดผนึกคาถาแล้วหยกโบราณชิ้นนั้นก็ยิ่งดูสะดุดตามากขึ้นกว่าเดิม เฉียวเหมยเรินสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดของหยกโบราณชิ้นนี้ไม่ใช่เพราะมันรวบรวมพลังจิตวิญญาณไว้แต่คือหนึ่งชีวิต เมื่อเจ้าของหยกชิ้นนี้เกิดอันตรายถึงชีวิตหยกนี้สามารถรักษาช่วยชีวิตของเจ้าของไว้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนที่เสียไปนี้ถือว่าเจียงซูเสวียนได้กำไรไปโขเลย ระบบพูดด้วยน้ำเสียงหมั่นไส้ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนคิดแล้วก็เจ็บปวด เธอเพิ่งได้รับการอัปเกรดมาไม่นานยังอัปเกรดติดต่อกันไม่ได้ รอให้ผ่านไปอีกพักจนสะสมคะแนนเพียงพอแล้วฉันจะอัปเกรดให้นะ เธอรู้ว่าระบบกำลังคิดอะไรอยู่กู้ซีเฉียวจึงยิ้มบางให้ใบหน้าของเธอเปล่งประกายราวกับหยกงามภายใต้ออร่าอันแข็งแกร่ง รักนะเฉียวเหมยเหริน หยกชิ้นนี้สมบูรณ์แบบด้วยตัวมันเองอยู่แล้วเธอจึงไม่คิดจะดัดแปลงรูปทรงใดๆเลยเก็บเข้ากระเป๋าไปแบบนั้น ขณะเดียวกันเธอก็นำเอาหยกขัดใหม่สองชิ้นออกมา ยันที่จะให้ถังเยี่ยนหลิงและอินจี้เหนียนไม่จำเป็นต้องทำเช่นอันก่อน กู้ซีเฉียวใช้คะแนนไปหนึ่งร้อยคะแนนในการซื้อยันธรรมดา ดังนั้นในการปิดผนึกยันครั้งนี้จึงไม่มีปรากฏการณ์ผิดปกติบนท้องฟ้ามีเพียงอากาศที่แปรปรวนเล็กน้อยก็ผนึกพลังสำเร็จแล้ว หากแต่หยกนี้รูปทรงยังไม่สวยงามยังต้องทำการขัดเกลาให้เป็นทรงสวย กู้ซีเฉียวอ่อนแรงไม่มีพลังแล้วจึงให้ระบบช่วยทำให้ ระบบใช้คะแนนไปนิดหน่อยก็เปลี่ยนหยกทั้งสองชิ้นนี้เป็นตุ้มหูและแหวนปานจื่อ ผลงานที่ทำจากฝีมือของระบบย่อมดีงามเป็นธรรมดาตุ้มหูคู่นั้นมีรูปร่างเป็นหยดน้ำและมีลวดลายเล็กๆแกะสลักอยู่ เมื่อสะท้อนกับแสงไฟจะเปล่งประกายวิบวับ นี่ไม่ใช่ผลลัพธ์จากตัวหยกเองแต่เป็นเพราะเทคนิคการเข้ามุมและฝีมือการแกะสลักที่ทำให้ตุ้มหูนั้นสะท้อนแสงที่แตกต่างกันเมื่อโดนแสงในมุมที่ต่างกัน อาจกล่าวได้ว่าเป็นฝีมือสุดยอดเหนือมนุษย์เกรงว่าแม้แต่นักออกแบบชั้นนำของโลกก็ยากจะออกแบบได้ เช่นนี้ทำเอากู้ซีเฉียวอดอุทานด้วยความประหลาดใจไม่ได้ จนเมื่อเธอทำทุกอย่างเสร็จสิ้นพลังของเธอก็อ่อนล้าเกินขีดจำกัดไปมากสมองของเธอราวกับจะระเบิด แม้ว่าเธอจะเจ็บปวดเช่นนี้แต่ใบหน้าของเธอก็ยังดูสงบเรียบดังเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยสักนิด ตอนที่เจียงซูเสวียนกลับมากู้ซีเฉียวก็พักผ่อนไปแล้ว ป้าจางเพิ่งกลับมาวันนี้เลยเตรียมอาหารไว้ให้เขา เขารีบกินให้เสร็จแล้วเข้าไปในห้องหนังสือ หน้าต่างในห้องหนังสือเปิดอยู่ผ้าม่านสีขาวกระพือเล็กน้อยเจียงซูเสวียนเปิดไฟทำให้ห้องทั้งห้องสว่างขึ้นมา เขาสุ่มหยิบหนังสือโบราณเล่มหนึ่งออกมาและนั่งลงบนเก้าอี้หวายด้วยท่าทีสบายๆนี่คือความเคยชินของเขาทุกวันไม่ว่าจะยุ่งเพียงไหนก็จะแบ่งเวลาหนึ่งชั่วโมงมาอ่านหนังสือ กระดาษในมือเป็นสีเหลืองตัวอักษรบนกระดาษเป็นตัวอักษรเสี่ยวจ้วนที่เรียงพิมพ์ออกมา เขาอ่านอย่างตั้งใจแสงไฟสีขาวราวหิมะปกคลุมใบหน้าเขาอีกชั้นแสดงให้เห็นใบหน้าที่หมดจด กระดาษถูกพลิกอีกสองหน้าคิ้วที่คมเหมือนดาบก็ขมวดขึ้นทันทีสายตาเย็นชาวาวาบด้วยความประหลาดใจ เจียงซูเสวียนวางหนังสือในมือลงเดินตรงไปที่โต๊ะหนังสือตรงนั้นบนโต๊ะไม้จันมีหยกขาวโบราณไร้ตำหนิชิ้นหนึ่งวางอยู่ ลักษณะเป็นหยกโบราณและเรียบง่ายมีพลังออร่าพวยพุ่งพุ่งออกมาทำเอาเจียงซูเสวียนที่เดิมทีเป็นคนนิ่งเงียบยังอดแสดงท่าทีตกใจออกมาไม่ได้ ตอนที่เพิ่งเดินเข้ามาในห้องหนังสือเขายังไม่รู้สึกถึงหยกชิ้นนี้จนกระทั่งเมื่อครู่ถึงพบว่าเจ้าหยกชิ้นนี้เกิดพลังชีวิตและปัญญาขึ้นมา แม้ว่าในตำราโบราณมีบันทึกไว้ว่าหยกสามารถมีจิตวิญญาณได้แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาประจักษ์เหตุการณ์นี้ต่อหน้าต่อตา เจียงซูเสวียนนำหยกชิ้นนี้มาถือไว้ในมือพักใหญ่เขาจึงรู้สึกถึงกลิ่นอายอันคุ้นเคยสุดท้ายเขาก็ยิ้มออกมาอย่างจนใจ เด็กคนนี้นี่ ต่อให้เขาจับกลิ่นอายที่คุ้นเคยไม่ได้แต่เขาก็รู้ว่ากู้ซีเฉียวเป็นคนนำสิ่งนี้มาวางไว้ เขาตกตะลึงกับความล้ำค่าของหยกนี้ดวงตาสีดำฉายความอ่อนโยนออกมา ผ่านไปครู่หนึ่งเขาก็หาด้ายแดงมาเส้นหนึ่งและเอาหยกนี้มาร้อยห้อยไว้ที่คอ เมื่อกลับไปนั่งที่เก้าอี้ไหวอีกครั้งเขาก็ไม่สามารถสงบจิตใจของตนลงได้เลยนิ้วของเขามักจะเผลอลูบไปบนตัวหยกที่อยู่บนคอ ทันทีที่ห้อยหยกนี้เขาก็รู้สึกได้ถึงพลังพิเศษของมัน พลังวิญญาณไหลเวียนเข้ามาในร่างของเขาไม่หยุดด้วยความเร็วเช่นนี้ดูท่าเขาคงเข้าใกล้การเลื่อนชั้นวิทยายุทธขั้นต่อไปแล้วล่ะ เจียงซูเสวียนถอนหายใจเบาๆวางหนังสือในมือลงแล้วยืนตรงริมหน้าต่าง ลมเย็นๆโชยมาทำเอาสมองที่ร้อนรุ่มของเขามีสติขึ้นไหนๆก็อ่านหนังสือไม่เข้าหัวแล้วเขาจึงปิดไฟในห้อง เมื่อเดินผ่านห้องของกู้ซีเฉียวก็หยุดเดินครู่หนึ่งได้ยินเสียงหายใจยาวและเบามาจากในห้องที่กั้นเอาไว้ด้วยประตูหนึ่งบาน เขาหยุดฟังอยู่ครู่หนึ่งถึงสาวเท้าเดินออกไป จนเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่กลับจากการวิ่งกู้ซีเฉียวก็บังเอิญพบกับเจียงซูเสวียนที่กำลังเดินลงมาชั้นล่าง เขาใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกระดุมเม็ดหนึ่งตรงเนคไทไม่ได้ติดเผยให้เห็นสายสร้อยสีแดง กู้ซีเฉียวจ้องมองสร้อยสีแดงนั้นอยู่ครู่หนึ่งรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเธอรู้ดีว่าเจียงซูเสวียนไม่ชอบใส่อะไรมากมายบนตัว ปกติแล้วขนาดนาฬิกาข้อมือเขายังขี้เกียจจะใส่ ดังนั้นเธอจึงไม่ได้ร้อยสร้อยหยกให้เขาและยังคิดว่าแค่เขายอมพกติดกระเป๋าเสื้อก็ใช้ได้แล้ว แต่คิดไม่ถึงว่าเขาจะหาด้ายสีแดงไปร้อยสวมเป็นสร้อยคอเสียนี่ บางทีเขาอาจจะชอบแนวหยกโบราณก็ได้กู้ซีเฉียวลูบจมูกตัวเองแล้วนั่งลงที่โต๊ะและเริ่มกินอาหารเช้าจากนั้นก็นึกถึงคำถามที่เธอยังสงสัยไม่หาย พี่เจียงสีรถคันนั้นพี่เป็นคนเลือกให้ฉันจริงเหรอ เธอหมายถึงรถที่เศร้าหยวนซื้อให้เธอใช่ไหม เจียงซูเสวียนหรี่ตามองกู้ซีเฉียวแล้วเลิกคิ้ว ฉันเป็นคนเลือกเองทำไมเหรอ คนส่วนใหญ่เลือกสีชมพูเพราะเป็นสีของเด็กผู้หญิงแต่ในสายตาของเจียงซูเสวียนสีทั้งหลายล้วนแต่เกี่ยวกับวิถีแห่งสวรรค์ เริ่มมากู้ซีเฉียวก็โชคไม่ค่อยดีแล้วจากนั้นก็ค่อยๆดีขึ้นแถมมีบุญอยู่กับตัวโชคดีพุ่งทะยานแต่ไอพลังหม่นหมองยังไม่สลายไปจากเธอ ดังนั้นในบรรดาสีสว่างก็มีเพียงสีชมพูนี่แหละที่เหมาะสมกับเธอที่สุด ไม่มีอะไร กู้ซีเฉียวซดน้ำแกงหมดในรวดเดียวเธอไม่อยากจะเชื่อว่าสีชมพูนี้จะมาจากชายร่างสูงเคร่งขรึมอย่างเขา ขอสัมภาษณ์พี่หน่อยว่าตอนนั้นพี่คิดอะไรอยู่ถึงเลือกสีนี้ให้ฉัน คราวนี้เจียงซูเสวียนเข้าใจทั้งหมดแล้วยายเด็กคนนี้ตั้งใจมาล้อเลียนเขา เขาวางชามลงและหยิบกระดาษทิชชู่มาเช็ดมืออย่างใจเย็น ขึ้นอยู่กับคนถ้าเป็นคนอื่นฉันก็จะเลือกสีอื่นให้ เห็นได้ชัดว่ากู้ซีเฉียวไม่เชื่อเรื่องไร้สาระที่เขาพูดได้แต่แอบพูดเบาๆว่า เอาที่พี่สบายใจก็แล้วกัน ก็ได้อยู่นะวันนี้จะออกไปไหนหรือเปล่า เจียงซูเสวียนยืนขึ้นหันกลับมาถามเธอ กู้ซีเฉียวมือหนึ่งหยิบไข่มากัดอีกมือหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดู วันนี้ถงถงต้องรับเคมีบำบัดพยาบาลประจำตัวของเธอขอลาหยุดอามู่ก็ยังอยู่นอกเมืองฉันเลยจะไปเยี่ยมถงถงที่โรงพยาบาล เจียงซูเสวียนหยิบกุญแจเขาไม่รู้ว่าทำไมกู้สีเฉียวถึงได้ใส่ใจเด็กน้อยคนนี้นักแต่ก็ไม่เซาซีถาม โรงพยาบาลประจำเมืองใช่ไหมไปกับฉันไหม พี่รอเดี๋ยว กู้ซีเฉียวรีบกลืนไข่ลงไปแล้วยกนมซดดื่มอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ตะโกนเรียกป้าจางไปทางห้องครัว ป้าจางคะหนูออกไปก่อนนะคะตอนเที่ยงไม่กลับมาค่ะ ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเหรอ เจียงซูเสวียนชำเลืองมองชุดออกกำลังกายของเธอ จะมีผู้หญิงแบบไหนกันที่ออกไปวิ่งจ็อกกิ้งแต่เช้ากลับมาไม่ยอมอาบน้ำและไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนออกไปข้างนอก กู้ซีเฉียวยกเสื้อผ้าขึ้นมาดมแล้วดมอีก พอได้อยู่วันนี้ไม่ค่อยมีเหงื่อไม่เหม็น เจียงซูเสวียนยิ้มบางๆไม่สนใจเธออีกแล้วเขาพาเธอมาส่งที่โรงพยาบาลประจำเมือง กู้ซีเฉียวลงจากรถแล้วโบกมือให้เขาจนกระทั่งรถหายลับตาไปจึงเดินเข้าไปในโรงพยาบาล เธอเคยมาโรงพยาบาลครั้งหนึ่งจึงรู้ว่ามู่จยาถงพักอยู่ที่ห้องไหน ผู้ป่วยในของโรงพยาบาลประจำเมืองมีจำนวนมากหอผู้ป่วยในโลหิตวิทยาอยู่ที่ชั้นหก ผู้ป่วยที่นี่ล้วนเป็นผู้ป่วยแบบเดียวกับมู่จยาถงที่นี่จึงเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความสิ้นหวังทุกหนแห่ง คนที่อายุมากสุดมีอายุเพียงสามสิบกว่าๆชีวิตของพวกเขาเพิ่งจะเริ่มต้นแท้ๆแต่กลับต้องยุติลงอย่างกระทันหันเช่นนี้ กู้ซีเฉียวยืนอยู่ที่หน้าลิฟต์ชั้นหกครู่หนึ่งมุ่งมั่นกับความคิดในใจของตนมากขึ้น ห้องผู้ป่วยของมู่จยาถงเป็นห้องคู่ผู้ป่วยร่วมห้องเพิ่งถูกย้ายมาที่โรงพยาบาลประจำเมืองเขาเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งดูท่าน่าจะช่วงวัยมัธยมต้นเท่านั้น ตอนที่กู้ซีเฉียวเข้าไปพวกเขากำลังเบียดนั่งกันอยู่บนเตียงดูโทรทัศน์กันอยู่ มู่จยาถงกำลังให้น้ำเกลือส่วนเด็กชายกำลังนั่งดูโทรทัศน์ครู่หนึ่งแล้วหันมามองขวดยาครู่หนึ่งด้วยท่าทีจริงจัง ถงถงกู้ซีเฉียวก้าวเข้าไปในห้องเหลือบมองไปโทรทัศน์และพบว่ามีรายการข่าวที่ออกจากสถานีโทรทัศน์แห่งชาติ คนในข่าวดูหน้าตาเหมือนกับตัวเธอเอง